อ่าตอนนี้น้องต้นอ้อเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะขยับรถออกมาทางขวานิดนึง มองกระจกมองข้างด้านขวาก่อนว่ามีรถจอดข้างหน้าเราใช่ไหมโอเคครับ แล้วก็มองข้างหน้านะครับ ไม่มีใครตรงมานะ แล้วก็มองกระจกมองข้างด้านซ้ายด้วยเผื่อมีมอเตอร์ไซค์แซงซ้ายขึ้นมา โอเคเรากดเบรกนิดนึงครับ ให้หน้ารถเลยหัวมุมฟุตบาทด้านบนไปนิดนึงอ่ะขึ้นอีกครับ ขึ้นอีก อ่าเรามอเตอร์ไซค์ด้วย ดูมอเตอร์ไซค์อ่าแล้วก็หมุนดีครับ อ่าให้หน้ารถเกือบเกือบตรง แล้วก็คืนกลับพอรถ ตรงเสร็จปุ๊บพวงมาลัยตรงล้อตรงปุ๊บเราก็หมุนซ้ายนิดนึงครับแล้วก็ มาหยุดรถตรงนี้นะ โอเคครับอ่าน้องต้นอ้อหยุดรถตรงนี้ครับ ปึ๊บอ่าแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉิน การเปิดไฟฉุกเฉินเพื่อให้รถข้างหลังเขาระวังเราเนาะ ว่าเราจะขอฝึกตรงที่ลาดชันสะพานตัวนี้นะ โอเคถ้าติดแป๊บเดียวแล้วข้างหน้าเขาขยับขึ้นไปแล้วเขาหยุดเราต้องขยับขึ้นไปแล้วหยุดตามเขานะครับตอนนี้เท้าขวาเหยียบเบรกอยู่นะยกเท้าขวามาจากแป้นเบรกปุ๊บอ่าถ้ารถไม่ถ้าถ้าสะพานไม่สูงชันมากนะรถก็จะไม่ไหลลงเนี่ยจะเห็นว่ารถไม่ไหลลงนะแล้วก็ตวัดไปกดคันเร่งนิดนึงครับอ่าขึ้นไปนิดนึงครับให้ชันๆหน่อย อ่าอีกครับอีก อ่าแล้วก็หยุด อ่าโอเค อ่าข้างหน้าขยับแล้วแล้วก็เท้าขวาที่เหยียบเบรกอยู่ยกเท้าขวาจากแป้นเบรกตวัดไปที่กดคันเร่งดีมากครับกดอีกนิดนึงดีมากโอเคขึ้นอีก อ่าหยุด อ่าสมมติตอนนี้ติดนานสมมติเหตุการณ์นะรถข้างหน้าติดนานเลยนะครับ ข้างหน้าไม่ขยับเลยเนาะถ้าติดนานๆเนี่ย เราเหยียบเบรกไว้เมื่อยไหมครับน้องต้นอ้อ โอเคการเหยียบเบรกนานๆจะมีผลทำให้หนึ่งคือเมื่อย สองระบบเบรกทำงานหนักเพราะเราต้องเหยียบเบรกค้างไว้ตลอดเวลาสามตอนนี้เราเข้าเกียร์ D อยู่เกียร์ D คือ drive ต้องการจะให้ไปแต่เหยียบเบรกไว้ไม่ให้ไปเครื่องยนต์จะทำงานหนักนะครับดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องดึงเบรกมือนะครับการดึงเบรกมือนะครับอ่าน้องต้นอ้อใช้มือซ้ายนะไม่ต้องกดปุ่มนะดึงขึ้นมาเลย การดึงเบรกมือคือยึดล้อหลังนะครับใต้เบรกมือข้างหน้าจะมีลวดสลิงหรือเขาเรียกว่าสายเบรกไปยึดล้อหลังด้านซ้ายด้านขวาโอเคครับเท้าขวาอย่าเพิ่งปล่อยนะเข้าเกียร์ N ครับดันไปตรงๆเกียร์ N คือเกียร์ว่างเพราะเป็นการหยุดแค่ชั่วขณะโอเคเท้าขวาปล่อยมาจากแป้นเบรกได้รถไหลไหมไม่ไหลแต่ถ้าเท้าขวาแล้วปล่อยมาจากแป้นเบรกแล้วรถไหลต้องรีบเหยียบเบรกก่อนนะแสดงว่าเบรกมือดึงมาแค่นี้ไม่พอพอรถไหลปุ๊บรีบเหยียบเบรกก่อนปุ๊บแล้วก็ดึงเบรกมือขึ้นมาใหม่นะครับแต่ตอนนี้ไม่ไหลก็โอเคนะนี่คือการหยุดนิ่งชั่วขณะนะครับแต่ถ้าเรามีความจำเป็นที่ต้องมาจอดรถริม ทางนะครับที่เป็นที่ลาดชันนะครับไม่ว่าจะเป็น ตรงเชิงเขาหรือว่าไม่ ว่าจะเป็นที่ลาดชันของสะพานตรงนี้เราต้องเข้าเกียร์ P โอเคเหยียบเบรกใหม่ เมื่อกี้นี้เข้าเกียร์แล้วนะอ่าก็เลื่อนไปเป็นเกียร์ P เลยเกียร์ P คือ parking คือการจอดการใช้เกียร์ P ก็คือการใช้ระบบกลไกของเกียร์นะไปยึดเพลาขับล้อหน้านะครับทางด้านซ้ายและด้านขวานะ ยึดแล้วเพลาขับก็ไม่ขยับเมื่อเพลาขับไม่ขยับล้อก็ไม่ขยับนะครับนี่คือการยึดล้อหน้านะโอเคอ่าสมมติว่าข้างหน้าเขาขับลงแล้วนะครับเหยียบเบรกก่อนครับแล้วก็จากเกียร์ P เลื่อนมาเป็นเกียร์ D drive แล้วก็ลดเบรกมือลง โอเค มองกระจกมองข้างหน้าขวามีใครไหมครับ
ไม่มีค่ะ
มองข้างหน้ามีไหมเอ่ย ไม่มีนะอ่าเท้าขวายกจากแป้นเบรกครับ ยกปุ๊บแล้วตวัดไปกดคันเร่งเลยดีมากครับอ่าค่อยๆเร่งขึ้นเบาๆนะ อ่าโอเค ขยับออก ขยับรถไปทางขวามองขวานิดนึงเพราะมีรถข้างล่างจอดริมถนนฟุตบาทอยู่นะครับโอเคครับอ่าแล้วก็ปิดไฟฉุกเฉินโอเคครับ ก็เวลาลงก็ค่อยๆหยอดลงไปนะ เพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วลองไปฝึกใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ